อีกเรื่องหนึ่งที่ถามกันมาเยอะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตอบแล้วแล้วก็อาจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกที่เข้าสายเราทุกวันพุธรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรายงานมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทุกครั้งที่คุณผู้ชมฝากเรื่องมาก็ฝากการบ้านไปที่ดรรัชดา
ครับ
ว่าตกลงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่รัฐบาลจะเพิ่มให้อ่ะ นะครับหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับตามช่วงวัยนะ
ใช่ครับ
ที่คณะรัฐมนตรีมีมตินะเอาคลิปผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยก็ได้ครม.นี่เขามีมติเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบหก เมษายน
ครับ
นะครับว่าจะเพิ่มเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุ
ใช่
ทีนี้พอมติออกมาปั๊บเนี่ยผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานก็ดีใจอะครับ
ครับ
ผู้สูงอายุดีใจเลยเพราะว่าอยู่กับเบี้ยผู้สูงอายุส่วนลูกหลานได้ดีใจกว่า
เพราะว่าไม่ต้องจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเยอะขึ้น
ใช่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 
<laughs> ลดภาระลดภาระ
เออ
ดีใจทั้งสองฝ่าย
เออเอาพ่อได้เพิ่มแม่ได้เพิ่มแล้วนี่เผลอเผลอขออีกเหรอ
อ่า <laughs> เออ
เออขอพ่อขอแม่อีกก็ได้เบี้ยยังชีพมาเนี่ย
อืม
บอกกันว่าการผู้สูงอายุนี่ดีใจเลยแต่ลูกหลานดีใจกว่าเออเดือนนี้ไม่ต้องส่งนะได้เพิ่มไปร้อยรัฐบาลช่วยแล้วนะ
อืม ใช่ อืม
เออเพราะฉะนั้นพอมติครม.ออกมา ยี่สิบหก เมษาย
ครับ
นนะครับคนก็คิดว่าพอเดือนพอเดือนเมษาและพฤษภา
พฤษภาน่าจะเข้าแล้วแหละ
เพราะเพราะว่าเขาจ่ายเงินผู้สูงอายุเนี่ยโอนเข้าบัญชีเนี่ยหรือไปรับเนี่ยนะ ภายในวันที่สิบ
อืม
ของทุกเดือน
ครับ
ถ้าวันที่สิบตรงกับวันเสาร์เขาก็จ่ายวันที่เก้า
อ่าจ่ายก่อนเลย
อ่า ถ้าวันที่สิบเป็นวันอาทิตย์ก็จ่ายวันที่แปดเลยเห็นไหมก็จะจ่ายแปด
ครับ อืม
เก้า สิบเนี่ยสามวันเนี่ยนะเขาจะจ่ายไม่เกินวันที่สิบ
อืม
นะครับมีจ่ายก่อนวันที่แปดถึงวันที่เก้าก็แล้วแต่ว่าวันที่สิบนั้นเป็นวันหยุดหรือเปล่า
อืม
ถ้าหยุดเขาจ่ายให้ก่อน เพราะฉะนั้นพอพอถึงวันที่ สิบเดือนพฤษภา
ฮะ
เงินผู้สูงอายุเงินเพิ่มไม่เข้า
อ้าวเอาละทีเนี้ย
บ่น บ่นกระปอดกระแปะแล้วตายตกลงมาเข้ายังไง
อืมเนี่ย
ไปเช็คกันอย่างเงินมาเข้ายังไง
เนี่ยเริ่มไออีกแล้วเริ่มปวดเมื่อยขึ้นมาทันทีเลยเงินไม่เข้า
เออยังไม่เข้าอ่ะเออฉันก็ยังไม่เข้า
<laughs> อืม
แล้วตกลงเมื่อไหร่จะเข้าแล้วเมื่อไหร่จะได้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้
เออ เออ เอาเอาแล้ว
บ่นกันกระปอดกระแปะเราอยู่หน้าจอโทรทัศน์เราเนี่ยนะ
อืม
คนโทรติดก็บอกถามเมื่อไหร่จะได้เนี่ยเห็นยังไม่ได้เลยนะ
อืม ครับ
ผมก็ตามเรื่องนี้ส่งไลน์ไปบอกท่านรัฐมนตรีจุติรัฐมนตรีพมนะครับว่าท่านช่วยเร่งให้หน่อยผมโทรไปที่กรมบัญชีกลางท่านรองโฆษกกรมบัญชีกลางบอกท่านครับช่วยช่วยช่วยหน่อย
อ่า
ท่านรองก็บอกว่าอยู่ที่พมอ่าโยนกลับมาทางนี้ <laughs> โยนกลับมาทางนี้ผมก็โยนต่อไปที่ดรรัชดาเข้าสายมาฝากเรื่องนี้ช่วยตามให้ทีว่ามันไปถึงไหนแล้วฝากเรื่องต่อไปที่ฝากท่านนายกต่อด้วยนะว่ามติคณะรัฐมนตรีจะต้องมีคนตามครับ
ครับ
เพราะโฆษกนี่แถลงแถลงว่าวันนี้มีมติคณะรัฐมนตรีว่าช่วยเหลือเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมใช่ไหมพอแถลงเสร็จก็ทิ้งเรื่องเลย
อ่า ใช่
มันไม่ได้อะ
ก็ความหวังของชาวบ้านก็หวังอยู่เลยทีเนี้ยต้องเข้าแน่ๆครับ
เอออย่าทิ้งอะแถลงพูดทิ้งไม่ได้นะ พูดแล้วเสร็จปั๊บแล้วตามเรื่องด้วยนะครับตามคือคือให้สงสัยทุกครั้งอ่ะถ้าผมเป็นโฆษกเนี่ยนะ
อืม นะ
ผมก็เป็นโฆษกอยู่ตรงเนี้ยพอพอพอเรื่องเข้ามากระทรวงพัฒนาสังคมขอเพิ่มเบี้ยยังชีพไปกลุ่มเปราะบางใช่ไหม
ครับ
นะครับเสนอเข้ามาคนสูงหก หกสิบปีได้เท่าไหร่
หกสิบปีนี่จะได้รวมกันแล้วก็คือเจ็ดร้อยแต่พิเศษในหนึ่งร้อยบาทนะ
อ่าพิเศษได้หกสิบเป็นได้เจ็ดร้อยเพิ่มไปร้อยหนึ่งเจ็ดสิบ
ใช่ครับ เจ็ดสิบเนี่ยได้ร้อยห้าสิบจากเดิมเนี่ยเจ็ดร้อยก็ได้เป็นแปดร้อยห้าสิบ
แปดสิบ
ถ้าแปดสิบเนี่ยเดิมเนี่ยได้แปดร้อยเพิ่มมาอีกสองร้อยก็พันหนึ่งพอดีเลย
ครับ ครับแล้วถ้าเก้าสิบ
เก้าสิบเนี่ยเดิมได้พันหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มมาอีกสองร้อยห้าสิบรวมเป็นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
ได้พันหนึ่ง คือคนอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยมีประมาณสักสองหมื่นกว่าคนเท่านั้นเอง
อ่าไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ
เออ
ลาโลกกันไปเยอะแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนนะไม่เห็นกลับมาเลยนะ
น่าจะไปสบายแล้วแหละ
เออ ทีนี้พอพอแถลงเสร็จปั๊บคนก็หูตาผึ่งว่ารัฐช่วยรัฐช่วยรัฐช่วย
อืม
แต่ไม่บอกว่าเงินจะได้เมื่อไหร่
เออ
ไอ้นี้นะครับคนที่แถลงให้ต้องถามเจ้าของเรื่องที่นำเสนอในห้องประชุมทันทีว่าแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ขอกรอบด้วยครับ
อืม
กรอบที่ว่าก็คือว่าถ้าได้วันวอเวลานอชัดเจนดีมากครับมันจะแถลงข่าวได้อย่างสมบูรณ์
ดี ครับ
แต่ถ้าวันวอเวลานอหน่วยงานก็ไม่ได้นะครับเอากรอบว่าภายในไม่เกินเดือนไหน
กว้างๆไว้บอกเดือนไว้ก็พอครับ
ใช่นะครับคนจะได้ไม่ต้องตามนี่วัวตายกันไม่รู้เป็นกี่ข้ามปียังไม่ได้ตังค์เลยนะกระทรวงเกษตรเพราะกระบวนการขั้นตอนพอวัวตายปั๊บ
เออ ครับ
ปศุสัตว์ลงไปดู
อืม
ลงไปดูว่าตายจากโรคระบาดตายโรคระบาดสั่งกำจัดสั่งกำจัดผู้ว่าในอำเภอประกาศเป็นภัยพิบัติทำไมภัยพิบัติก็จ่ายไม่ได้
อืม อืม ใช่ครับ ครับ
ประกาศเป็นภัยพิบัติเอารวบรวมมารวบรวมมาเสร็จปั๊บจากอำเภอส่งจังหวัดเกษตรจังหวัดจากเกษตรอำเภอส่งเกษตรจังหวัดเกษตรจังหวัดส่งส่งเขต
อืม
เขตส่งกรมกรมก็ตั้งเรื่องของบประมาณนะครับขอครม.ก่อนครม.อนุมัติอนุมัติกลับมาหาเงิน
อ่า หาเงิน
จะสำนักงบสำนักงบกลับโอนเงินโอ้ย
มัน มันยาวมันนาน
มันก็เลยข้ามปีครับเนี่ยผมถึงบอกว่ามันต้องมีกรอบและมติครม.บอกปั๊บเนี่ยต้องเร่งรัดเลยนะ
ครับ อืม
โฆษกต้องตามเรื่องนะไม่จะแถลงครั้งเดียวแถลงว่าเขาทำอะไรแล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันต้องกลับมาตามเรื่องให้ชาวบ้านด้วย
ครับ ครับ